ทอยทองรีบเห็นด่านได้แม่มาดูกันซิว่าจะผ่านไหม เรื่องคนนี้
เราเกลียด เราเกลียดอีตัวข้อสังกะสีมากเลยไม่งอย่างดังไอ้เหี้ย
อือหือเป็นหิมะเลย ผมจะไป โอ้ยเนาะ นาย
ว่า
ไม่ใช่ นายได้ออก คลิป
ว่า
ไม่ใช่นายเราไม่ได้พูดกับนาย นายได้ คนนี้ดูว่าคนนั้นผมได้พิมพ์ไปหาเขาแล้วผมเนี่ยได้บอก แล้วผมเนี่ยได้พิมพ์ว่านายได้ออกคลิป ออกอะไรเหรอ
โอเค
โอ้ย
นี่ถือว่าเราคนที่อ่านภาษาไทยไม่ออก
คลิป
เอ้ยมึงพิมพ์จะเป็นคลิปเนี่ยกระดาษอีสัตว์
<laughs> คลิป
เออค่อยรู้สึกดีขึ้นหน่อย
เกม พิมพ์
มึงไม่รู้จริงๆใช่ไหมว่านี่คือเกมอะไร
เกม โอ้ยเนาะ
เกินประสาทมันอ่านภาษาไทยไม่ออกแน่เลยแล้วว่า
แล้วว่าเขาน่าจะไม่เก่งภาษาอังกฤษมั้ง
เดี๋ยวแล้วเวลาควรไปโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลศรีธรรมราช
Toilet
ไอ้เหี้ยบอกภาษาไทยภาษาอังกฤษก็พอ
โอ้ เออตอนนี้ผมมันน่าดีใจ คืออะไรเหรอ โอ้ย แค่นี้แหละ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร คลิปนี้ผมนั้นได้มาเจอกับคนที่เป็นอะไรก็ไม่รู้